พุทธธรรมนาย พระศรีอริยเมตไตร เมื่อพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ จะมาช่วยสืบอายุพุทธศาสนาในพุทธกาล ของพระตถาคตนั้น จะมีสรรพวัตถุทั้งหลายบังเกิดขึ้นแก่โลกอย่างแปลกประหลาดเหลือจากขนานับ ทางเสื้อผ้าอาภรณ์นานาชนิด ก็จะไม่ได้ปั่นและทอด้วยมือ เหมือนในศาสนาของตถาคต แต่จะมีแต่ผ้าเนื้อบริสุทธิ์ ฝูงมนุษย์จะไม่ติเตียนว่า เป็นขี้หูขี้ตาเขาเท่าจะวัดวา ก็จะมีในยามนั้น แม่หญิงจะนุ่งสิ้นเสื้อลายเหมือนหนังแย้ จะนุ่งเสื้อผ้าแขนกุดขาก้อม หญิงชายจะนุ่งผ้าเป็นอย่างเดียวกัน จะว่าชายก็บ่จริง จะว่าหญิงก็บ่แม่น แม่หญิงจะหวีผมปกหน้า จะใส่ต่างหูยาวงำหน้า พอใส่หมวกหุ้มหน้า สิ่งที่ไม่รู้จะได้รู้ สิ่งที่ไม่พบเห็นก็จะได้เห็น พร้อมด้วย บุรพนิมิตอันชั่วร้ายต่างๆ ก็จะบังเกิดขึ้นแก่โลกมากมายยิ่งนัก ดังนี้แล หนึ่ง ราชภัย ท้าวพระยาจะบังคับเบียดเบียนพลเมือง สอง โจรภัย จะบังเกิดโจรผู้ร้ายปล้นสะดมทั่วไป สาม อัคคีภัย ไฟจะไหม้บ้านเมืองไม่ขาดสาย สี่ อสุนีบาต ฟ้าจะผ่าสัตว์และคนล้มตายบ่อยๆ ห้า เมธนีภัย แผ่นดินจะไหวสถานและแยกออกจากกัน หก วาตภัย จะเกิดลมพายุพัดผ่าบ้านเมืองพินาศ หก อุทกภัย น้ำท่วมบ้านเรือน และเรียกสวนไร่นา แปด ทุพพพิกภัย จะเกิดข้าวยากหมากแพง และอดอาหาร เก้า พยาธิภัย จะเกิดโรคระบาดคนและสัตว์ล้มตาย สิบ สัตตภัย จะรบราฆ่าฟันกันล้มตายร้ายแรง พระศรีอาน กับตถาคต ได้สร้างกรรมไว้ ในอดีตชาติ พระองค์ทรงเล่าให้กับพระอานนท์ฟังต่อไปว่า อันชาติหนึ่งสองเราสหายสนิท ช่วยกันคิดเอาบัวมาอธิษฐาน ทายบารมี พุทธกาล ให้บัวบาน บอกแจ้งเป็นผู้ใด ในชาตินั้นเราทั้งสองจึงเอาดอกบัวมาคนละดอก เข้าไปอธิษฐานในพระวิหารว่า ถ้าใครจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก่อน ก็ขอให้ดอกบัวของผู้นั้นบานก่อน ครั้นวันรุ่งขึ้น พระตถาคต ได้เข้าไปดูดอกบัวนั้น แต่ยังไม่ทันสว่างแจ้ง เห็นดอกบัวของพระศรีบานก่อน ด้วยความที่อยากเป็นพระพุทธเจ้าก่อนพระศรี จึงลักเปลี่ยนดอกบัวของพระศรีมาไว้ที่พระตถาคต สับเปลี่ยนกันเสีย บัวของน้องบานแล้วนะพี่จ๋า สัมพุทธาน้องย่อมได้ไปก่อนแน่ แต่ไฉนบัวในมือหุบเดียวก็แบ พุทธยังไม่เที่ยงพุทธยังไม่แท้น่าอายจริง ฝ่ายพระศรีนั้นเข้าฌานแก่กล้า รู้ว่ามีการสับเปลี่ยนบัวจึงทำนายว่า โอ้สหายท่าน ท่านจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก่อนเราจริง แต่ถ้าว่าสงฆ์มนุษย์ยุคนั้น จะเป็นคนขี้ลักขี้ไล่ ใช้เงินดำเงินแดง เงินกระดาษกันอย่างพร่ำเพรื่อ มนุษย์จะไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน จะทุจริตคิดมิชอบนานาประการ พระสงฆ์องค์เณรพุทธบริษัทในศาสนานั้น จะหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ เดี๋ยวบวช เดี๋ยวสึก เดี๋ยวหุบ เดี๋ยวแบ ดังนี้ พระศรีอริยเมตไตรยจะมาอุบัติเมื่อใด ความในพระไตรปิฎกระบุว่า กับปัจจุบันนี้เรียกว่าภัทรกัป แปลว่ากัปเจริญ มีพระพุทธเจ้ามาบังเกิดถึงห้าพระองค์ด้วยกัน แต่ปัจจุบันอุบัติแล้วสี่พระองค์ คือพระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ และพระโคดม คงเหลือ พระเมตเตยะ เรียกกันสามัญว่า พระศรีอาน หรือพระอริยเมตไตรย จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้า ตามความเชื่อกระแสหลักในพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทที่เสืบมาจากลังกา กล่าวว่าขณะนี้ พระศรีอานเกิดเป็นเทพบุตร ประวันชั้นดุสิต รอเวลามาบังเกิดเมื่อสิ้นพุทธกาลของพระโคดม เมื่อล่วงเวลาห้าพันปี ดังความในบทไหว้ลายลักษณ์รอยพระพุทธบาท ซึ่งชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ชาวใต้ สวดเป็นประจำทุกค่ำคืน ว่า พระพุทธเจ้าเสด็จเข้านิพพาน ยังแต่พระศรีอานในชั้นดุสิตา พระพุทธรูปังยังครองศาสนา ให้สงฆ์ทั้งหลายกราบไหว้วันทา ต่างองค์พระศาสดาสรรเพชญมุนี รักษาศาสนาถ้วนห้าพันปี คำพระชินสีโปรดให้แก่เรา เรื่องเล่าในพระพุทธศาสนากล่าวว่า เมื่อพระศาสนาของพระสมณโคดมเจ้าท่วนถึง ห้าพัน ปี พระพุทธศาสนาอันตรธานไปแล้ว ทั้งหลายประกอบด้วยอกุศลกรรมหนาแน่น ทำให้มีอายุน้อยถอยลงโดยลำดับ กระทั่งมีอายุสิบปี ชายหญิงอายุได้เพียงห้าปีก็แต่งงานกัน การนั้นจึงเกิด สัตถันตรกัป สมัยแห่งความพินาศ ด้วยมนุษย์จับอาวุธ ขึ้นมาประหัตประหาร โดยเห็นกันและกันเป็นสัตว์ เรียกว่ามิคสัญญีเป็นเวลาเจ็ดวัน จนพื้นแผ่นดินเต็มด้วยซากศพ นองด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง คนเหล่าหนึ่ง หนีไปอยู่ตามลำพังในซอกเขาพุ่มไม้ เถื่อนถ้ำที่วิเวก และเมื่อครบเจ็ดวันออกมาพบกัน ชักชวนกันทำการกุศล ด้วยอำนาจการจำศีลภาวนา จึงเกิดฝนตกเป็นเวลาเจ็ดราตรี พัดเอาซากศพสิ่งปฏิกูลลอยไป จากนั้นด้วยผลแห่งทานศีลภาวนาของคนทั้งหลาย โลกจึงกลับเจริญขึ้น เกิดหาฝนมธุรสตกตลอดเจ็ดวัน เป็นอาหารแก่มนุษย์ หาฝนแก้วแหวนเงินทอง หาฝนหองหอม หาฝนชมดกฤษณาจันจุน ชำระแผ่นดินให้กลิ่นหอม หาฝนข้าวสารข้าวเปลือกเลี้ยงชีวิตคน หาฝนผ้าผ่อนแพรพัน หาฝนภาชนะเครื่องใช้สอย และหาฝนแก้วมณีทั้งเจ็ด ตกลงทั่วทั้งแผ่นดิน อายุมนุษย์ก็ทวีขึ้นตามลำดับ ด้วยเหตุผลแห่งกุศลกรรม จนอายุถึงอสงไขยหนึ่ง มนุษย์ไม่รู้จักความเจ็บความตาย มีความประมาท อายุจึงลดลงเหลือ แปดหมื่น ปี ถึงวาระที่พระศรีอริยเมตไตรย จะเสด็จลงมาโปรดคนทั้งหลายเหล่านี้ เป็นช่วงเวลาที่โลกมนุษย์เป็นแดนบรมสุข ด้วยความอุดมสมบูรณ์ พระศรีจึงมาบังเกิดภายหลังพุทธกาล ของพระพุทธเจ้าศากยมุนีเนิ่นนาน นับด้วยอสงไขย เป็นเวลานับประมาณไม่ได้ อย่างไรก็ดีผู้ปรารถนาจะได้พบ เกิดทันศาสนาของพระศรีอาน มีอยู่เป็นอันมาก ตามพื้นบ้านพื้นเมือง จึงเกิดการแต่งนิทานว่าด้วยพระศรีอาน ยุคกึ่งพุทธกาลแสดงเรื่องพระศรีอานจุติลงมาในโลกมนุษย์ เพื่อเยี่ยมชมในยุคศาสนาใกล้จะถึง สองพันห้าร้อย ปี ปรากฏเป็นคติความเชื่อเฉพาะถิ่น ในที่บางแห่งอาทิ ตำนานพระศรีอาน วัดไลจังหวัดลพบุรีเป็นต้น เรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตรย พบกล่าวถึงเพียงเล็กน้อยในพระไตรปิฎก ในคัมภีร์พุทธวงศ์และจักรวรรดิสูตร ปรากฏขยายความขึ้นในคัมภีร์ชั้นหลัง เช่นอนาคตวงศ์และ อรรถกถาอนาคตวงศ์ ในประเทศไทยเป็นที่รู้จักแพร่หลายเรื่อง ในวรรณกรรมพระมาลัย ซึ่งแสดงเรื่องพระมาลัย พระเถระชาวลังกา ผู้มีฤทธิ์เหาะขึ้นไปบูชาพระจุลามณีเจดีย์ ได้พบและสนทนาธรรมกับพระศรีอริยเมตไตรย และนำเรื่องราวของพระศรีอาน มาบอกเล่าแก่มนุษย์ ถึงวาระการอุบัติของพระศรีอริยเมตไตรย และวิธีเกิดในศาสนาของพระศรีอาน